안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้เพจชอบที่เที่ยวชอบที่จะกินนะคะ จะพาทุกคนมาที่ร้าน bonchon ค่ะ ที่แบบว่าสายเกาหลีนะคะ หรือว่าชอบดูซีรีส์เกาหลีนะคะ ต้องรู้จักร้านนี้กันเป็นอย่างดีค่ะ พอมาถึงนะคะ เราก็จะมี welcome drink ค่ะ น้องๆพนักงานนะคะ บริการต้อนรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ และเมนูนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ bonchon บุนเดจิเกค่ะ แล้วก็จะมีไก่ทอดชีสบอลเกาหลีนะคะ แล้วก็จะมีตัว dip มาให้ด้วยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ เมนูนี้น้องไฮเกนบอกว่าอร่อยสุดๆไปเลยนะคะ ปลาหมึกยักษ์ทอดรสกระเทียมนะคะ อร่อยมากๆค่ะ อิมมาริต็อกบกกีนะคะ แล้วก็จะมีสลัดไก่กรอบนะคะ อร่อยมากๆ แม่ฮานอยชอบมากๆเลยนะคะ เมนูนี้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ใครที่มาลองนะคะ จะต้องรู้สึกถึง feel ของเกาหลีนะคะ เพราะว่าหม้อไฟเกาหลีเนี่ยอร่อยมากๆ แล้ววันนั้นนะคะ เราได้ลองเป็น corn cheese dip ด้วยนะคะ ซึ่งน้องไฮเกนนะคะ หรือว่าเด็กๆเนี่ยชอบแน่นอนค่ะ เพราะว่าเมนูนี้อร่อยนะคะ เด็กๆเพลิดเพลินกับการกินมากๆ ซึ่งทางร้านนะคะ มีหลากหลายเมนูให้เราเลือก รวมทั้งเครื่องดื่มด้วยค่ะ เมนูที่เด็ดสุดๆนะคะ แซลมอนดองค่ะ อันนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่แบบว่าซุปร้อนๆนะคะ หม้อไฟเกาหลีที่หลายๆคนชอบนั่นเองค่ะ ไอ้นะคะจะมีสองรสคือซอสรส soy garlic นะคะ แล้วก็รส hot ค่ะ ซึ่งจะมีรสชาตินะคะ ทั้งเผ็ดนะคะ แล้วก็มีไม่เผ็ดด้วย ดีอร่อยอิ่มได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ยังไงฝากติดตามเพจชอบที่จะเที่ยวชอบที่กินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ